สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับแม่หมอมานีคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะในรายการดวงทิพย์ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงประจำสัปดาห์ของวันที่ 9 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายน 2563 นะคะแล้วเรามาดูกันว่าดวงช่วงนี้จะเป็นยังไงใครที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะก็สบายๆสไตล์เบิร์ดเบิร์ดนะคะชีวิตมีความสุขดีค่ะการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะมีงานเข้ามาค่ะอาจจะไม่ใช่งานใหญ่โตแต่อย่างน้อยก็มีงานทำค่ะการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะมีรายรับรายจ่ายเข้ามามากมายช่วงนี้นะคะงดใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะจ๊ะความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนโสดค่ะอาจจะเจอเนื้อคู่ที่อายุมากกว่าส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะมีความสุขดีค่ะไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสุขภาพนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ค่ะเป็นหวัดน้ำมูกไหลพวกนี้เป็นต้นนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะมีเรื่องเครียดหมกมุ่นอยู่กับตัวเองคนภายนอกเข้าถึงยากเพราะว่าโลกส่วนตัวสูงมากการงานของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะปล่อยไปเรื่อยๆตามกระแสก่อนนะคะเพราะว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองค่ะการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยนะจ๊ะความรักของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนโสดค่ะความรักยังไม่ค่อยชัดเจนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีทะเลาะกันบ้างปะปายนะคะงดดราม่านะจ๊ะสุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเลือดนะคะอย่างเช่นพวกโลหิตจางอะไรพวกนี้เป็นต้นค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะชีพจรลงเท้าค่ะอาจจะต้องเดินทางทำงานไปเรื่อยๆค่ะการงานของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะธุรกิจไปได้ดีค่ะเพื่อนร่วมงานร่วมมือเป็นอย่างดีการเงินของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะความรักของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนโสดค่ะจะพบรักกับคนใกล้ตัวส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะหัดแบ่งเวลาให้กับคนรักบ้างนะจ๊ะสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับหลังค่ะบั้นเอวปวดหลังงดกิจกรรมแข็งๆนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะสบายๆค่ะชีวิตเรียบๆง่ายๆไม่มีสีสันใช้ชีวิตแบบสงบค่ะการงานของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะเติมไฟเติมพลังกันหน่อยนะคะเพราะว่าคุณทำอะไรได้มากกว่าที่คิดค่ะการเงินของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะอยู่ในช่วงวิกฤตค่ะคุณต้องตั้งสติในการใช้เงินให้ดีๆนะคะความรักของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนโสดค่ะอยู่ในช่วงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอึดอัดใจค่ะน้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้เลยสุขภาพของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารพวกระบบทางเดินอาหารพวกนี้เป็นต้นค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ได้ย้ายที่อยู่ใหม่แล้วก็อาจจะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยค่ะการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะมีเรื่องอึดอัดใจหงุดหงิดทำให้เราเครียดผ่อนคลายบ้างก็ดีค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ จัดว่าดีค่ะ จับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนโสดค่ะ อาจจะพบรักกับชาวต่างชาติที่เป็นพ่อม่ายส่วนคนที่มีคู่แล้วค่ะ ช่วงนี้แฟนมีอิทธิพลต่อคุณมากค่ะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหากระดูกหลังสันหลังพวกนี้เป็นต้นค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะเหงาๆหน่อยค่ะ แต่ก็ยังมีความสุขกับตัวเองค่ะ การงานของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ ต้องใช้การทำงานให้รอบคอบถี่ถ้วนอย่างมากเลยค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ หมุนเงินหน้ามืดเลยค่ะ ต้องประหยัดอดออมเข้าไว้นะคะ ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนโสดค่ะมีคนมาขายขนมจีบมากมาย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะรักกันดีค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ อย่าตามใจปากมากนะคะ เดี๋ยวจะรีดน้ำหนักไม่ลงค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ ให้ปล่อยวางบ้างค่ะ อย่าคิดเยอะไปนะคะ เพราะบางทีอาจจะไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดค่ะ การงานของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ทำงานเข้าขากันได้ดีค่ะ อาจจะประสบผลสำเร็จได้ในไม่ช้านี้ค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ อย่าใจอ่อนให้ใครยืมเงินเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้คืนค่ะ ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนโสดค่ะจะมีคนอายุน้อยมาจีบ ส่วนคนที่มีคู่แล้วค่ะ เป็นเพื่อนคู่คิดไปไหนไปกันค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าดูแลสุขภาพตัวเองดีมากค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงประจำวันที่ 9 ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ใครที่เกิดวันไหนก็สามารถเข้ามาดูได้เลยที่คลิปนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอมานีคนนี้ด้วยนะคะ ที่ช่อง Club IC Official ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าหน้าเพจ Club IC ของเราจะมีอะไรใหม่ๆให้คุณมาได้เจอ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ